น้ำจิ้มแซ่บ พร้อมไก่อบสมุนไพร จากหม้อไร้น้ำมันนะคะ มาค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้มีเมนู เมี่ยงปลาซาบะนะคะ ขนมจีนห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย และสิ่งสำคัญนะคะ ไก่ทอดด้วย ไก่อบหม้อไร้น้ำมันสมุนไพรนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ถาดมันเล็ก ไก่วางไม่ได้เนาะ นี่เลย อย่างนี้นะคะ แกะเนื้อปลาเลยเนาะ เนื้อปลาขาวๆเป็นปลาอบนะคะ แล้วก็เราก็ไปอุ่นไมโครเวฟอีกทีเนาะ ไม่มีผักชีก็กินเท่าที่มีนะคะ ต้นหอมของเรา ราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆ อย่างนี้เลย ห่อคำโต โอ้ย คำโตตาสวดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เติมปลาเติมปลา ใส่ไม่หมด บอกเลยว่าแซ่บถึงใจนะพี่น้อง น่องไก่อบสมุนไพร แซ่บๆด้วยกันนะคะ
แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเรา
ฝาก
ใช่พี่เล็กอาจจะไปเผลอเปิดเสียงดังขึ้น
ด้วยนะคะอนุญาตกินก่อน
อะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม
ตามสบายค่ะน้องจ๋า
กินไปคุยกับเพื่อนไปนะคะ โลกออนไลน์มีเพื่อนนั่งกินข้าวด้วย ใน YouTube นะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อไก่กันนะคะ สุดแซ่บ น้ำจิ้มยั่ว <laughs> แบบนี้อยากมีเพื่อนแย่งนะคะ ปลาก็อร่อย ไก่ก็แซ่บ ห่อแบบนี้สามีชอบนะคะ แล้วเดี๋ยว กลับมาเนาะ ห่อให้คุณสามี วันนี้ไม่มีกุ้ง กินไก่กินปลาแทน น้ำจิ้มสุดแซ่บ ต้นหอม บอกเลยว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง ยายจ๋าเป็นคนไม่ชอบกินน้ำจิ้มถั่วเนาะ ไม่ใส่ถั่วนะคะ มันจะ ไม่ค่อยเผ็ด ยายจ๋าชอบเป็นห่อน้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวเผ็ดเค็มเต็มที่เลย อย่างแซ่บเลย ห่อปลากินทีไรก็อร่อย ขาดสาระแหน่ผักชีนะคะวันนี้ ห่อคำใหญ่ๆตาสวดเหมือนเดิม ขอเนื้อไก่เลยค่ะ ห่อแบบนี้ ขนมจีนต้มใหม่ๆนุ่มๆ นุ่มเหนียว คำนี้เป็นไก่นะคะ โอ้ แซ่บปากบาน แซ่บอีหลี กินผักเยอะๆแก้เผ็ด ต้นหอม ปีกไก่ไก่เอาไว้ข้างล่างนะคะมองไม่เห็นเนาะ ห่อไก่ห่อไก่เลย มาค่ะพี่น้อง ห่อผักตาสวด <laughs> น้ำมูกไหลแล้ว แซ่บปากบาน ทำเองเผ็ดเอง ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ เนื้อปลากำลังอร่อยเลยนะคะ สุดยอด อาหารไหน อาหารชาติไหนจะอร่อยเท่าอาหารบ้านเรา บอกเลยว่าแซ่บอีหลี สงสัยต้องแอบไปกินหลังบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว พี่น้องจะเบื่อกันเนาะ คลิปยาว แต่ว่า อาหารเมี่ยงเมี่ยงของแซ่บบ้านเฮา กินทีไรก็ไม่เบื่อ น้ำจิ้มแบบเผ็ดๆ เสียดายไม่มีผักชี ไม่มีสะระแหน่นะคะ มีสลัดต้นหอมใช้ได้ เอาอีกคำ โอเคนะคะ คลิปนี้จ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามวิดีโอยายจ๋านะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการเลิฟการไลค์นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวต่างแดน by ยายจ๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมากินต่อ ขอบคุณมากๆค่ะ